โอเคปะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ขวา ขวาสิปาบควายไป
ขวาขวากูขวากูคือห้องเนี้ยเอา
ซ้ายกูก็ได้อะซ้ายมึงอะซ้ายมึง
เอากูไปขวา
ตีไปซ้ายดิ มันมีผีไหม
ที่บอกไปไม่มีถ้าเป็นประตูหนูนะไม่แน่
ให้ดูไปประตูดูดิ
อ่า อืม อะไรวะ
มันบอกมีคีย์อะไรสักอย่างอะ
ใช่มันคือกุญแจคีย์เว้ย
ไหนขี้อ่ะ
แล้วกูก็ได้กุญแจคีย์แล้วดูข้างหลังสิครับดูข้างหลังนะครับ
เนี่ย
เฮ้ยโนน
อ่ะขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยอ่ะขอกอดหน่อยขอกอด
เฮ้ย ไอ้ตัวนี้
กลับไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลยเออนั่นแหละ
หน่อยครับ อ่าเดินตรงไปเลยเดินไปเลย
ไม่ไม่มี
ไหนตีตรงนั้นน่ะไอ้ตีนำก่อนกัน
เอ้ยไม่ใช่ จิติตัวไปตามมือนุ้ยถ้ากูนำทางเดียวได้วะ
กูกลัวผีเลยนะ
โอ้ย มึงคิดว่ากูไม่กลัวมั้งอีเวง
มึงเชื่อไหมว่ากูกลัวผีในไอ้นี่ในเกมมากกว่าชีวิตจริง
เฮ้ยเฮียตกใจ
อ่ะไอ้
มึงคิดว่ากูไม่กลัวมั้งอีเวง
ๆมึงเชื่อไหมว่ากูกลัวผีในไอ้นี่ในเกมมากกว่าชีวิตจริงๆอ้าย
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยตกใจ
ตกใจ
ตกใจหมดไอ้สัส
เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ตกใจจริงแบบ ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัส
เหี้ยตกใจเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ตกใจจริงแบบ
โอ้ย
สะดุ้งเลยอ่ะ
ลืมลืมไปว่ามี jump scare อยู่ตรงนี้
เออ
จงจำได้ว่าอย่าอย่าอยู่ตรงกำแพงนะมึง มันมี bug มันมี
ทำไมอ่ะ
bug ด้วยตอนที่เราอัดคลิปอยู่อะ
ใช่ป่ะไอเมอร์เพิ่งเห็นเหรอ
ใช่
เออ
ว้ายว้ายตกใจอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย กระชบใส่เราอะ ไปทางออกไปทางออกเลย เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยตีไอ้สัตว์แม่งลากมาหา
Higher on the street, and I know it's my time to go.
อ้าวมันจริง
เอาดิ
อะไรเพราะอะไรวะ
And the search is a mystery.
เนี่ย
Standing
ไม่ไม่ไม่ triple kill
ตีโอ้ไอ้เหี้ยตีรอดตีได้ตีได้กุญแจยัง
กูรอด ได้แล้ว
ฮะ
รู้สึกผีตัวนี้มันเหมือนกูเริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนตัวอะไรรู้ป่ะ
อะไร
มันเหมือนไอ้เลดี้ในไอ้เนี่ยใน Resident Evil อะ
เอาเอาไว้
เออพูดแล้วกูนึกถึงเลยเออไม่เหมือน โอเคไป
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. You and the search is a mystery. Standing
อ๋อนี่เจอละ
นี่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 
นี่ไง
ไม่นั่งน้ำมัน chapter สอง
เราก็มีคนพูดอย่างนี้เว้ยเอาไปโจ้ออฟโรด แต่เวลาวิ่งอ่ะนั่นแหละ
เอ๊ะ อืม
อ่ะไป
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อืม อ้าวพี่เตียอ๋ออยู่นี่
นี่นี่นี่
อะเสียงอะไรอะ ผมได้ยินเสียงอะไรเสียงใครดีดพิน
โอเคกูได้ยินแล้วมึงเห็นตัวข้างบนเราไหม
ไหนอะ
น่ะ
กูไม่เห็นไอ้เหี้ยภาพภาพกูกากมากเลยติกูมึงมองเห็นได้ยัง
หน้าต่างอะ
โอ้โห
ไงวะ
เออ
มันไม่เห็นไหมตัวกูเห็นไหมตัวขาวๆอะ
มอง เออมึงมองเห็นได้ไง
ไม่เห็นที่อะไรเลยสับผิดเฉยๆวะ
มันรีบวิ่งทำไมวะที
เฮ้ย
เกาแขนอยู่ เจอกู
กูเกาแขนอยู่ไอ้สัตว์ว่ามึงรีบเหรออ้าว
มี
มี
เมื่อกี้ไปทางซ้ายอะ ซ้ายมือเราอะ
ทำไมซ้ายกันแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะ
ครับเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันนี่มัน safe zone นะคุณเธอคุณคุณเธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นี่มัน safe ไปเลยพอดิ่งชี้กำแพงเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวา
นี่ที่ก็มาเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาอย่าเพิ่งนะ
ไม่มั่นใจว่ามัน
รอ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 ไปก่อนรอไปก่อนรอไอ้ตัวนั้นไปก่อน ไอ้เชี่ยอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์อยู่ข้างหลัง
ไอ้
โอ้
เออไอ้เชี่ย
ดูมา
อ่ามันตามกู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 
ตามกูต่างหากเราดู ทางไหน
มึงกับกูเนี่ยไอ้สัตว์ ไม่ต่างกันหรอกกิติ
นู่นแป๊บ
แต่ไม่น่าจะหมดตามมา แต่ไม่น่าหมดบุ้งต่อ บูสบูส
มันมายังดู
ไม่รู้สัตว์จะรู้ เดี๋ยวแล้วยิติทางออก
กูตายคนเดียว
กินใส่ขี้ขวา
ตี
ใช่ไหม
ตีฝากด้วยนะ ไอ้เหี้ยห่วงห่วงกันแบบเอ้ยรอผ่านก่อนรอผ่านกันหันไปข้างหลังกับไร
เอาเฮ้ย
โอเคขอบใจมาก
เอากูเปิดกูเปิด กูเปิดเข้าประตูไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนก็จะได้เข้าได้ด้วยไง
ใช่เหรอ
เออนี่ไงกูก็เข้าได้
อืมเพื่อนเข้าเลยเพื่อนเข้าได้
อย่างฮาเลยเมื่อกี้
โคตรโคตรฮาเลยแบบบอกเลยนะ
อ่ะ
รอเอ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 อรอรอมันเดินผ่านหน้าเราไปก่อนโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แม่ง
อ่ะ
จะได้วิ่งไปไ
มาหลัง
เฮ้ยหนึ่ง
อ้สัตว์ไม่อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยปอนหนึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยว่ะ จบ chapter แล้ว
ยังยังไม่ขึ้นชัตเตอร์ไม่ใช่เหรอเอาจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
chapter สามแล้วมั้งรู้สึกอะ
เอ่อจิติอะไรอะไรคือก้อนแดงๆวะมันคือต้นซากุระเหรอ
ใช่มันคือต้องซากุระ
เอามึงไปไหนกันแล้ววะเอาอยู่นี่อยู่นี่
มีจำสแกร์ว่าทางเดิน
โนนโนน
ว่ามา
ไอตีอยู่ไหนอะ
ไม่
ไม่รู้
ไอตีไปนู่นแล้วตีไปนู่นแล้ว กูรู้สึกว่าด่านสามอะมันจะ chapter สุดท้ายป่ะตีด่านสามอะ
อืมไม่รู้อ่ะไม่เคยเล่น chapter ที่สามเล่นแต่ chapter ที่สอง เพราะว่าเพื่อน
รู้สึก มันคือว่า the อะไรเนี่ยแหละ
ไม่รู้ไม่ได้อ่านไว้เลยเนี่ย อ้าวพวกมึงไปไหนกันแล้วอ่ะ
ก็มาแล้วไง
ข้างหน้าหน้าหน้า มันขึ้นมันขึ้นข้อความแดงๆปะ
ไม่ขึ้นอ่ะ วิ่งไม่ได้ด้วย
ขึ้นนะ
มันต้องรอถึงตรงนี้ต้องรอถึงตรงนี้
อ๋อนี่นี่เข้าเข้าออกได้
เออ Where am I เออนั่นดิ
เฮ้ยมาถึงจุดนี้เราต้องเปิดเพลงแบบบิวบิวเอาหาได้ตี
โอเคเข้ามาได้
boss fight หรือไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยอลังการชิบหายเลย
อ่ะ
เฮ้ยจบแล้ว
อ้าวอาชีพเป็นแล้วอ้าว จบแล้วเหรอ
ใช่
คิดว่านะ
โอเค End of chapter อ้าวนี่ chapter